สวัสดีค่ะ ช่องมุดาไกลบ้านเจสีของฟูวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารทางบ้านกกอกกันอีกแล้วเช่นเดิมนะคะสำหรับข่าวเด่นประเด็นเผือกร้อนก็ยังคงอยู่ที่บ้านกกอกคดีน้องชมพู่นั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเจสีของฟูก็จะมาอัปเดตในมุมของแม่น้องชมพู่บ้าง เพราะว่าที่ผ่านมาเจสีก็ได้อัปเดตในเรื่องของมุมทางลุงพลไปแล้วที่ทราบกันก็คือว่าลุงพลกับทนายตั้มได้เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหา เป็นข้อหาที่สี่นั่นก็คือความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ซึ่งก็มีโทษค่อนข้างจะสูงอยู่นะคะเพื่อนนะคะ หลังจากนั้นอีกวันถัดไปทางทางทนายตั้มท่านก็ได้เดินทางไปนะคะขอรับเงินประกันคืนให้ลุงพลนะคะ หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทนะเรามาดูมุมทางแม่น้องชมพู่หน่อยค่ะ วันนี้นะคะขอบคุณ เอฟ ซี ที่ส่งข่าวสารนี้มาให้เจสซี่นะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แม่น้องชมพู่มั่นใจการดำเนินคดีหลังพนักงานสอบสวนเนี่ยเพิ่มข้อหาให้ลุงพลนะคะ หลังแม่น้องชมพู่ก็บอกว่ารู้สึกเชื่อมั่นการทำงานของเจ้าหน้าที่ และก็เห็นว่าเหมาะสมแล้วที่พนักงานสอบสวนเนี่ยตั้งข้อหาเพิ่มลุงพลฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา แม้ว่าอัยการจะยังไม่มีการส่งฟ้องนะคะเพื่อนนะคะก็ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะอัยการจังหวัดมุกดาหารยังไม่มีการส่งฟ้องคดีฆาตกรรมเด็กหญิงอรวรรณวงศรีชาหรือน้องชมพู่ที่มีนายชัยพลวิภาหรือลุงพลเป็นผู้ต้องหานะคะแม้ว่าเมื่อวานนี้จะครบกำหนดฝากขังผลัดที่เจ็ด และเป็นวันครบขังสุดท้ายคือ แปดสิบสี่ วันนะคะเพื่อน เนื่องจากว่าอัยการมีคำสั่งให้ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม โดยช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ที่บริเวณหน้าศาลจังหวัดมุกดาหารก็จะมีเหล่าสื่อมวลชน แล้วก็จะมีเหล่ายูทูบเบอร์ข้างกายลุงพลเนี่ยเยอะมากไปรอทำข่าวไปรอติดตามทำข่าว แต่ก็ได้รับการยืนยันจากนายจิตราเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มนั่นเอง ซึ่งเป็นทนายของลุงพลว่านายชัยพลวิภาหรือลุงพลเนี่ยไม่ได้เดินทางมารายงานตัวที่ศาลกับทนายนะคะ แต่ได้เข้ารายงานตัวกับผู้ใหญ่บ้านกกตูมหมู่หนึ่งตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร ส่วนทนายตั้มท่านก็เดินทางไปรับเงินประกันตัวให้ลุงพล หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนั่นเอง เพื่อนๆพอจะจำได้ใช่ไหมคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ทีมพนักงานกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร เรียกตัวนายชัยพลวิภามารับทราบข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา จากที่ก่อนหน้านี้ได้รับแจ้งข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันควร ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน เก้า ปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตายและกระทำการใดๆแก่ศพ หรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งก็คงต้องดูคำสั่งของอัยการอีกครั้งหนึ่งว่าการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มจะต้องกลับเข้าสู่กระบวนการสอบสวนใหม่หรือไม่ ด้านแม่ของน้องชมพู่ก็ได้เปิดใจกับทางผู้สื่อข่าวนะคะเกี่ยวกับกรณีที่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมตอนนี้แม่น้องชมพู่ก็บอกว่ารู้สึกดีใจมากที่ทางคณะทำงานเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ได้แจ้งข้อกล่าวหาดังกล่าวเพิ่ม จากข้อกล่าวหาที่ผ่านมาแม่น้องชมพู่บอกว่าเพราะถือว่าข้อกล่าวหาใหม่เป็นข้อกล่าวหาที่มีโทษสูงสุด ซึ่งส่วนตัวแม่น้องชมพู่เองแกก็คิดว่าเป็นข้อกล่าวหาที่เหมาะสมแล้วนะคะส่วนกรณีที่อัยการจังหวัดมุกดาหารยังไม่มีการส่งฟ้องลุงพลในกรณีน้องชมพู่นั้นแม่น้องชมพู่บอกว่าก็ไม่ได้กังวลใจอะไรเพราะว่าคดียังต้องดำเนินต่อไปพร้อมเชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าหน้าที่ทุกท่านนั่นเองนะคะหลังจากนั้นเราก็มาดูคลิปสั้นๆของทางแม่น้องชมพู่แกไปทำบุญให้น้องชมพู่นะคะหลังจากแกทราบว่าทางลุงพลได้รับทราบข้อกล่าวหาข้อที่สี่นะคะแกก็นะคะไปทำบุญให้น้องชมพู่เลยตามภาพคลิปสั้นๆเลยค่ะ
แป๊บนึง แป๊บนึงครับ
นี่เรามาทำ
น่าจะอยู่รถมั้ง
เรามาทำบุญค่ะวันนี้วันนี้วันดี
อยู่รถ
เต่า
มาทำบุญให้ชมพู่นะคะวันนี้วัน วันที่ผู้ต้องหา เขา รับทราบข้อกล่าวหา รับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมก็คือ เอ่อฆ่าโดยเจตนานะคะนะ แม่ก็จะมาทำบุญให้ชมพู่นะคะอันนี้ปล่อยเต่าห้าตัวเลยเต่าเป็นพี่น้องกันนะนี่เห็นไหม มีห้าตัวเลย วิ่งมาถ่ายใกล้ๆนี่เห็นไหม
อย่าขยับเยอะเดี๋ยวเมากล้อง
เออนี่ อันนี้มันยังไม่ตายนะคะเต่าก็คือมันหงายท้องแล้วมันก็จะ เอาเท้าเอาหัวหดเข้าไปข้างในเป็นธรรมชาติของมันนะ ก็มีเต่าอยู่ห้าตัว
ขี้หินแฮะ
เอาพ่อปล่อยมันลงไป
อ่ะ
เราปล่อยนี้มันคลานลงไปไหมมันมันก็
อ้าว
ฮะ
ลื่นเลยนะ
มันบรรลืนขี้หินแฮะ
เอาไม่เป็นไร
ลงไป
มันมีเกาะพ่อมันมีเกาะ
เนาะไปแล้ว
ไปลงไป
บ๊ายบ
ไปลอยไปลอยตุ่
ลงไป
าย
มตุ่มตุ่ม
<laughs> เหมือนระเบิดมาก
ตูนน้ำ
ลงไป แล้วก็ปลาไหลเอาพ่อปล่อยด้วย มาทำบุญนะคะเราเรามาทำบุญไถ่ชีวิตมาจากตลาดนะเนี่ย
ไปเย็น
เดี๋ยวคนอื่นเขาเอาไปต้มไปแกง
เต่าห้าตัว
<laughs> ไปเย็น
นี่ทำบุญเลยพ่อต้องโยนลงไปไหมล่ะ
ไปแล้ว โยนลงไป
อ๋ออ๋อว้าวมันเหมือนปิงมากเลย
<laughs>
<laughs> มันเหมือนปิงมาก
สไลเดอร์
มันงู
นี่เหมือนงูเหรอ เอาไป นี่อีกนะ
ตากล้องกลัวตกน้ำพี่
ตากล้องกลัวตกน้ำ
เฮ้ยบรินขี้หินแฮะ
แล้วไปแล้วไปแล้วนู่นนู่นนู่น
อ่ะเต่าลอยแล้ว
ลอยแล้ว
ว้าวเห็นไหม เต่าเต่า มันขึ้นมาแล้ว อันนี้คือหอย หอยโข่ง
หอยหอยปัง
หอยปังบ่
อืมหอยปัง
หอยปังหรือหอยโข่ง
หอยปังหอยปัง
อู้
แล้วไอ้หอยโง่มันคืออะไรอะพ่อ
หอยโง่กับหอยเล็กกว่านี้
เหรอ
มันติดแม่
มันจะได้เลิกโง่ไง นี่
ทำไมมันลอยอ่ะ
มันก็ลอยเนาะ
เดี๋ยวมันก็จม
อ๋อ รอน้ำเข้า
อืมเดี๋ยวมันก็จม
บูลอยได้
แต่ว่าปูลอยได้นั่นน่ะมันตายแล้วมันคือมันตายจริงๆถ้ามัน ถ้ามันไม่ตายมันไม่ลอยหรอก มันร้อนกว่าเราจะมาถึง มาเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆว่าเรามาที่ไหนกัน
สนุกมาก
นี่
ยานตกน้ำแล้วนะ
ไหลขึ้นมาแล้ว
ปลาไหลขึ้นมาแล้วเหรอพ่อ
ไปยิง
เป็นไงพ่อ
จะมาใกล้จะตก <laughs> จะลอยตุ่ม
ปล่อยเต่า
เออไม่ขี้หินแหหัน
ตรงนี้นะคะบรรยากาศก็คือเป็นป่าเลยนะคะเป็นรอบๆเป็นป่า
ลึกเข้าเลยนี่นะ
ปล่อยนี่ไม่ใช่ว่าเอาไว้จับกินนะ
ลึกมาก
นู่นนู่นขึ้นมาแล้วนู่น
เจ้าเต่าขึ้นมาแล้วเหรอพ่อ
ก็ขอบคุณบทความดีๆจากทางเพจ Nation ที วี ที วี นะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณแสวงรูปดี ที่เป็นผู้นำเสนอข่าวนี้ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านนั้นที่ส่งข่าวนี้มาให้เจสีหัวฟูนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ถ้าเมื่อเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กรุณากดติดตามช่องมุดาไกลบ้านเจสีหัวฟูก็จะมาอัปเดตข่าวสารว่าจะเป็นเรื่องคดีน้องชมพู่คดีลุงพล แล้วก็ทางทนายตั้มทำคดีเรื่องราวข่าวสารเคลื่อนไหวอะไรบ้าง มาเล่าสู่เพื่อนฟังในคลิปต่อไปค่ะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ